พูดไปด้วยเนี่ย จะพูด
สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมกำลังจะเล่น Blox Fruits นะครับ ผมชื่อเด็กผมลืมแนะนำตัวครับผมชื่อเด็กชายเอกสิทธิ์พรหมศรีชื่อเล่นชื่อโมอยู่ อายุ8 ขวบอยู่ชั้นป.3 นะครับ เป็นลูกนายพรหมาพรหมศรี ตอนนี้ผมมาเก็บเลเวลนะครับ ID นี้ผมว่าผมจะเก็บให้เวลตันไปเลยนะครับ
ทำไงเก็บให้เวลตัน
ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ
ฟาร์มไปเรื่อย วันนี้ไปไหนมา
วันนี้ผมไปออกกำลังกายมานะครับแต่น้ำหนักไม่ลดเลย
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
เมื่อก่อน 47 นะครับตอนนี้ก็ยัง 47 เหมือนเดิมเลยนะครับ
แต่ก่อน47ตอนนี้47ก่อน47นี่น้ำหนักเท่าไหร่
47ไงครับ 47.8 ลดมาขีดเดียวครับ การลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากนะครับจำไว้ แค่เราทำทุกวันสม่ำเสมอแล้วก็ลดได้แล้ว
ลดแล้วเหรอ
ลดได้1 ขีดเองครับ
แล้ว
ผลยังคุณฟ้า
แล้วปกติเล่น ROV ไหม
ฟ้ายัง ปกติผม stream ทั้งสองเกมเลยนะครับ ROV แล้วก็ Blox Fruits
ROV เล่นกับพ่อปะ
ROV ผมจะเล่นกับพ่อนะครับ แต่ว่า Blox Fruits บางทีผมก็เล่นเดี่ยวหรือไม่ก็เล่นกับพ่อ อันนี้ไม่ใช่ ID ผมนะครับอันนี้เป็น ID พ่อผม
พ่อเล่นไม่เป็น
ถ้า ID ผมจะไปโลก2ได้แล้วนะครับใช้ผลราคาหลักล้าน ผมถามพ่อว่าจะเติมผลถาวรไหมพ่อบอก จะเอา ID นี้จะใช้สายฟรี
ลองฟาร์มดูก่อน
แล้วพ่อจะเติมไหม
พ่อฟาร์มดูก่อนเนี่ย
แล้วพ่อจะเติมไหม
ก็ดูก่อนในอนาคต
ถ้าผู้ติดตามถึง ประมาณ51,000มาขอผลถาวรได้ไหม
โอ้โห51,100เลยเหรอ
ขอหนึ่งผล
ก็เดี๋ยวถ้ามีคนติดตาม ถึง2,000ก็จะซื้อผลถาวรให้ หนึ่งผลถาวร
เอาผลอะไรก็ได้หรือว่าผลที่มันเต็มเกินไป
ก็ดูสถานการณ์ของเกมเราอะ
ขอแมกมาพอ ขอบคุณครับ
แต่ต้องมีเงื่อนไข ต้องให้มีผู้ติดตามเกิน 1,000 หรือ 2,000 กัน
โอเค ผลแมกมา 1,300 Robux
เป็นเงินไทยเท่าไหร่ เป็นเงินโลกจริงเท่าไหร่
100 กว่าบาท
นะ
หลักไม่น่าจะถึงพัน น่าจะหลักร้อยแหละ
โอเค นี่ stream ไม่เป็นเวลานะ
ครับ
หลังจากที่
ถ้าว่างก็ stream ได้ แต่ว่าถ้าไปโรงเรียนก็ stream ไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
ใช่
แต่ถ้าว่างก็ stream ได้ เดี๋ยววันหลังโมจะฝึกทำเอง
เห็นหน้าไหมนะเห็นหน้าไหม stream
ครับ ตอนนี้ผมเวล19แล้วนะครับ ถ้าผมวันนี้ผมจะ stream ประมาณ
พ่อมีอะไรจะบอกแมนยูยิงไปแล้ว
50
1-0
คืน เอาจริงอะ ผมจะเก็บจนกว่าจะสุ่มผลได้เลยนะครับ ถ้าผมสุ่มได้ผลดีๆ ผมก็จะกินเลย ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมเก็บเลเวลหน่อยนะครับ มีใครสนใจ ช่วยผมฟาร์มเวลไหมครับ ถ้ามีก็มาช่วยกันได้นะครับ ก็เวล22แล้วนะครับ ผมว่า ผมจะไป ตีบอส คิงกอริลล่าเลยนะครับ ถ้าผมเวล50เมื่อไหร่ผมจะมาสุ่มผลแล้วนะครับ ผลโลกหนึ่งมันสุ่มยากมากเลยใช่ไหมครับ กว่าจะได้ผลดีๆ
ถ้าพ่อเล่นไม่เป็นจะสอนพ่อไหมเนี่ย
สอน
ต้องสอนพ่อนะ
ก็โมจะสอนพ่ออยู่อ่ะพ่อ
วันนี้พ่อดูบอลอยู่แมนยูทั้งใจวันนี้
ทั้งใจเลยเหรอ
ทั้งใจเลย
อะตะโมจะบอก ถ้าแมนยูชนะเดี๋ยวโมจะกลับมาเชียร์แมนยูเลย
ไม่ มันชนะอยู่แล้ว
โอ้จริงอ่ะ ถ้าชนะ ขอชนะจริงอ่ะ ถ้าคือ บอสคิงก็ได้ล่ะ ผมมาเปิดคนแล้วนะ
วันนี้จะฟาร์มเวลให้พ่อถึงเวลเท่าไหร่
50จนสุ่มผลได้เลย
ตอนนี้เวลพ่อเท่าไหร่แล้วนะ
22
โอเค พรุ่งนี้มีเรียนไหมนะ
ไม่มี
พรุ่งนี้ไม่มีเรียน
พรุ่งนี้ว่าง
โอเค
แต่ว่างเฉพาะตอนประมาณเย็นบ่าย
แต่พ่อต้องเข้าเวรนะพรุ่งนี้
อ้าว เพราะเข้าออกวันจันทร์เลยไหมหรือว่ายังไง
ออกกลางคืนออกตอนเย็นนะเข้าตอนเช้าออกตอนเย็น
พอออกตอนเย็นแล้วก็จะกลับไปเข้าอีกเหรอ
ไม่
หรือว่าออกจากเวรเลย
ก็ออกเวรตอนเย็นไง
อ๋อโอเค ตอนเย็นมา stream กับโมไหม
ตอนเช้าจะทำอะไรตอนเช้าจะทำการบ้านใช่ไหม
ใช่แล้วก็ตอนเที่ยงก็ทำการบ้าน
เล่นเกมแล้วต้องทำการบ้านไหม
ต้องทำเหมือนกัน ถึงแม้ผมจะ เด็กนะครับแค่8 ขวบป.3 แต่ว่า
ต้องแบ่งเวลาใช่ไหม
เราต้องแบ่งเวลา stream แล้วก็ทำงานนะครับ ทำการบ้านแล้วก็เรียนวันไหนถ้าผมว่างๆผมก็จะ stream ครับ ไม่ได้ stream ทุกวันนะครับ
เล่นเกมเป็นการผ่อนคลายไม่หัวร้อนไหมใช่ไหม
ใช่ครับเล่นเกมเป็นการ ไม่หัวร้อนนะ
หัวร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเราเล่น Blox Fruits อยู่ดีๆมีคนมาเกรียนเราไม่ต้องไปสนใจนะครับให้เราย้ายเซิร์ฟหนีเลย
ROV เหมือนกันใช่ไหม
ROV ก็เหมือนกันนะครับมันก็แค่เกม เล่นตกก็ไม่เป็นไรนะครับ ดันแรงใหม่ก็ได้นะครับ
เอ้า2-0
อะไรอ่ะแมนยูเหรอ
โอ้ ล้ำหน้าเอ้ยไม่ล้ำ เอ้ยไม่ล้ำ2-0แมนยู2-0ไม่ล้ำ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 
ถ้ามีใครว่างๆเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าสู่เวล30นะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจในการเข้า สู่เกาะบากี้ด้วยนะครับ
ก่ออะไรนะก่อดากี้
บากี้
ไอ้ของตัวตลกเหรอ
ใช่
เอ้ยบาร์กี้มีเกาะเป็นของตัวเองด้วย
มี เป็นธงโจรสลัดเลย
ทำไมมันเท่จัง
ไม่รู้
ไอ้เกาะตัวตลกเกาะบาร์กี้นะ
ใครสนใจสุ่มผลให้ผมก็ขอบคุณนะครับ
มีส่งผลให้กันได้ด้วย
สุ่มได้
มีเพื่อนคนไหนที่ไอเด็กอ้วนไหมเนี่ย
เฮ้ยผลยาง
เฮ้ยผลยางยืด
เอาจริงเจอผลยางยืด
นี่ได้ผลลูฟี่เอ้ย
ไม่มีคนมาใช้ใส่โม
เหรอ
นายมากวนเราทำไม เอ้ยบอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้ว ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วไม่ข้ามก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับทุกคน ผมบอสคิงตีแรงมากนะครับ มียูทูบเบอร์คนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่เวลตันกันบ้างครับ
โมครับพ่อมีอะไรจะบอก
ครับ ครับ
แมนยู2-0แล้วครับ
โอ้โห
นี่ ชนะบอสเหรอ
ใช่
เยี่ยมมาก อย่างนี้เวลพ่อขึ้นไปเยอะแล้วดิ
ตอน28แล้วนะ
โอเค
มีใครจะส่งผลให้ผมหน่อยไหมครับ ผมยังไม่ถึง50ส่งผลให้ไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ผมใกล้จะไปเกาะบากี้ได้แล้วนะครับ ช่วยผมให้ไปเกาะบากี้ได้เร็วๆหน่อยนะครับ ผมอยากไปเกาะบากี้มากเลย ถ้ามีคนเป็น FC ช่องเราเดี๋ยว ผมจะคุยกับพ่อให้แจกผลถาวรได้ไหมพ่อ
ครับ
ถ้า
ถึงไหนแล้วตอนนี้
เวล30แล้ว
เวล30ตอนนี้ฟาร์มกับอะไร
โมจะไปตีบอสคิงแล้วก็จะไปเกาะบากี้เลย ตอนรู้ไหมทำไมครับว่าทำไมพ่อผมไม่มา stream เพราะพ่อผมดูบอลอยู่พ่อผมเป็น วัยรุ่นแมนยูครับ
วัยรุ่นแมนยู
ผมไม่ได้เชียร์ทีมเดียวกับพ่อนะครับ ผมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มีใครเชียร์แมนซิตี้กับแมนยูบ้างไหมเอ่ย ถ้ามีพิมพ์ว่าแมนยูกับแมนซิตี้ได้นะครับ ตอนนี้ผมเจอผลยางนะครับ มันจะมา ฆ่าผู้เล่นใหม่นะครับ
ผลยางนี่กินแล้วยางยืดเหมือนลูฟี่ไหม
เหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลย
เหรอกินแล้วกลายเป็นผลยางยืดเลยใช่ไหม
ว่ายน้ำไม่ได้เลย
ว่ายน้ำไม่ได้
ทุกผลอะว่ายน้ำไม่ได้เลย คือว่า
แล้วทำไงถึงจะว่ายน้ำได้
ต้องเป็นเผ่าเงือก V2
อ๋อ
อันนี้พ่อเผ่าท้องฟ้านะนี่เผ่าสกาย
พ่อสกายเปียเหรอ
ใช่สกายเปีย
พ่อมีปีกสิถ้างั้น
ใช่พ่อก็มีปีก
เอ้ยอย่างที่
ถ้าทำ V4 แปลงร่างได้มันจะเป็นสีเหลืองสีทองเลย เอฟเฟกต์อะ ตอนนี้ผมสามารถไป โลกตอนนี้ผมขอโทษนะครับผมพูดผิดตอนนี้ผมสามารถไปเกาะบากี้ได้แล้ว เดี๋ยวเรา จะไปเกาะบากี้กันเลยนะครับ ไปกันเลย นี่เวล30แล้วไปกันต่อ ทุกคนครับ ผมว่าเราจะแบบเล่นเพื่อสนุกหรือว่าเราจะทำเวลตันเลยนะครับ พ่อจะทำเวลตันหรือว่าเล่นสนุกสนุกเลย
ก็เล่นสนุกไปด้วย
แล้วก็ถ้าเวลตันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมก็ค่อยๆเล่นไป
ก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ ค่อยเล่นไป
มีใครเคยเป็นเหมือนผมไหมครับ ใช้ ID ตอนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ๆแบบ ใช้ไฟเซฟจุด spawn คือ นึกว่าเป็นเซฟนะครับไปเซฟจุด เคย ถ้ามีคอมเมนต์หน่อย ทุกคนว่าผลอะไรมันฟาร์มยากที่สุดครับ ผมอยากให้มีผลกิโลกลับมานะมันฟาร์มเร็วดีนะ ถึงแม้ผลมันจะกากแต่มันฟาร์มเร็ว มันไว มากเลยนะ เวล39แล้วนะครับ มีคนดูอยู่ไหม เวล39แล้วนะครับ ผมอยาก ทำดาบแชงคูดนะครับแต่มันต้องทำตอนเวล200ไอดีหลักผมทำดาบแชงคูดไม่ได้นะครับ ถ้าผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นอะไร ผมจะรีบเก็บตังค์เพื่อมาซื้อขาวดำซันจินะครับ ถ้า ผมว่าผมจะทำไอดีนี้ให้มันคู่กับไอดีหลักของโมนะ ทำเผ่า V2 V3 ให้ มีใครสนใจ มาจะมา stream กับผมไหมครับ พ่อ มาพ่อสร้าง clan เลยดีกว่าไหม
แคนคืออะไรลูก
clan คือกลุ่มของ พวกกลุ่มของคนที่ สร้าง clan กับคนที่มาอยู่กลุ่มใน clan ก็เหมือนกลุ่มโจรสลัดในวันพีซนั่นแหละพ่อ
ไม่ใช่เครื่องดนตรีใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่เครื่องดนตรีแคนใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเหรอแล้วเป็นเครื่องดนตรี
ขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมคุยกับพ่ออยู่ผมบอกให้พ่อสร้างแคนถ้ามีคนสนใจอยู่ก็อยู่ได้เลยนะครับ แต่ว่า ผมจะ ให้แคนพ่อผมสร้างนะครับ แต่ผมเดี๋ยวถ้าใครอยากจะเข้าแคน บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะเทสแคนให้ ทุกคนครับ ทุกคนเคยดูหนังเรื่องธี่หยดกับโฟคิงไหมครับ ผมอยากดูโฟคิงมากเลยครับตอนนี้ Netflix ก็ไม่มีใครเปิดให้ผมดู ผมเลยไม่รู้ว่าจะไปดูอยู่ไหนดี ฝนยังคู่ฟ้า ป่ายังคู่นา นานา โอ้ห้ามดอกห้ามแต่นา หักนังหักนายมันไม่บรด ตอนครับผมใกล้จะเวล50แล้ว ตอนนี้ผมเวล46แล้วนะครับ มีใครดีใจกับผมไหมครับ ผมดีใจมากเลยนะครับที่ผมจะสุ่มผลได้แล้วอ่ะ
เราจะได้ผลอะไรเอ่ย
ถ้าดวงดีก็ได้ผล ผมไม่ได้ขอเอาผลหลักล้านก็ได้ไม่ล้านก็ได้ ถ้าได้พระขอยิ่งดีเลยนะครับ ถ้าลองจากพระก็ขอผลสายโลเกียแค่นั้นก็พอนะครับ
แล้วเราควรได้ผลอะไร
ผลที่มันเริ่มเกมแล้วมันฟาร์มดีใช่ไหมพ่อ ผลแสงน้ำแข็งแมกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ผลพระอย่างนี้โคตร ฟาร์ม
ผลพระมีผลมั้งเหรอ
ผลพระ
ผลมั้ง
ผลมัง
ผลมั้งผลพระ
มันไม่มีผลลิงนะพ่อ
เอาเหรอ
อย่าไปล้อผลพระพุทธองค์อย่างนั้นสิพ่อ
ผลพระ
ผลพระพุทธองค์อ่ะ แล้วพ่ออย่าไปล้อผลพระพุทธองค์ ฟาร์มดีนะผลพระพุทธองค์ แต่ว่าถ้าอยากใช้ผล พระฟาร์มต้องใช้คู่กับดาบกับหมัด แสงกำลังบินไปไหนผมก็ยังไม่รู้ ฝนยังฟูฟ้า ทุกคนครับ ผมเกือบโดน บากี้ตีตายแล้ว เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ อู้ my god เกือบตายแล้วครับ ฝนยังคู่ฟ้า ป่ายังคู่ นะ น้องงามงามเคยได้แต่ ทักมัน ยาวไป ดาวบนดอย ก็จะห้องฟ้า อยาก จะหลุดลอยก็จะ หลุดลอย ใครเชยชมดอกรักจะลอยลง สุขล้นเรือใจ ที่เสื้อที่ทองกระทงกระตุกล้นเรือ ไม่ต้องการที่จะเป็นตำนานรัก แต่ใจต้องการรักเพียงเดียว เมื่อได้พบผ่านตำนานนกล้านสัก ลากายใจคงมีรัก รักจงเลิกนะ ผมใกล้จะเวล49แล้วนะครับ เมื่อกี้เวลผมยังไม่ขึ้นนะครับ พ่อยังดูบอลอยู่ไหม
ก็ยังดูบอลอยู่ได้เท่าไหร่แล้ว
49
49เย้ถึง50แล้ว
และอีกเวลเดียวก็50แล้วพ่อ ฝนยังคู่ฟ้า
อย่าลืมถ้าเลิกเล่นก็กล่าวปิดจบคลิปด้วยแล้วฝากเพจไว้นะ
โอเค
ฝาก
ฝากไงอะพ่อทำไม่เป็น
ก็บอกเพื่อนวันนี้ก็พอแค่นี้เดี๋ยววันห หลังมาเล่นกันใหม่ ฝากติดตามเพจเอ้ยฝากติดตาม ช่องไว้ด้วย BMK Official
ZBMK ใช่ไหมหรือว่าพูดย่อๆได้ไหม
ZBMK Official
BMK
ZBMK
ฝนกูหา
ช่องอะไรนะ ZBMK
ZBMK Official
ใช่แล้ว
โมชอบโลโก้ ของช่องมากเลย พ่อเพื่อนโมมันแบบ มันทำมันมีช่อง YouTube แล้วนะ มันทำนานแล้วอ่ะผู้ติดตามหมื่นกว่าคนแล้ว เพราะ
ครับ
เพื่อนโมมันก็มีช่อง YouTube นะ ผู้ติดตามหมื่นกว่าคนแล้ว
โอ้โห
มันทำนานแล้วไง มันทำนานแล้ว มันทำน่าจะนานแล้วล่ะ
เรา
ผู้ติดตามแต่ว่ายอดวิวเราเยอะนะแต่ผู้ติดตามเรายังน้อยอยู่ ทุกคนอยากให้ผม stream ด่านอะไรบอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผม stream ได้ผม stream ได้ทุกด่านนะครับ อยากให้ผม stream ด่านอะไรคอมเมนต์มานะครับ ถ้าด่านอะไรถูกโหวตเยอะที่สุดผมก็จะไปเล่นด่านนู้นนะครับ ถ้าผม เวล50แล้วผมจะไปสุ่มผลนะครับ อย่าตายแล้วครับพี่ใจเย็นครับ เวล12เวล50แล้วพ่อ
เยี่ยมมาก แล้วยังไง
ไปสุ่มผลไง
ไปสุ่มผลกัน เราจะไปสุ่มผลกันนะครับ
เราจะไปสุ่มผลกันนะครับ แต่ว่าตอน
เราจะได้ผลอะไรกันเอ่ย
ผมจะมาเก็บกล่องสมบัติก่อนนะครับ เงิน พอสุ่มแล้วเงินจะได้เหลือเยอะๆนะ
บอกเพื่อนนี้ว่าเราจะไปสุ่มผลกัน เราจะได้ผลอะไร
ตอนนี้ผมจะไปสุ่มผลนะครับ ทุกคนช่วยอวยพรให้ผมได้ผลพระผล
เอาผลอะไร
ฮะ
เอานมไหม
ใจเย็นๆ stream อยู่
ตีมอะไร
Blox Fruits
จริงไหมเนี่ย
จริง
จริง
เดี๋ยว อย่า stream
มีสัตว์ประหลาดเข้ามาในกล้อง
ขอโทษนะครับ มีสัตว์ประหลาดเข้ามาในกล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลกันเลยนะครับ
อะไรอ่ะ
นี่พี่ผมเองครับ
ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรพี่อะ
พี่ชื่อข้าวนะครับ อยู่ม.6 ครับ
ชื่ออะไรเอาดี
ชื่อขวัญข้าวนะครับ ย่อๆข้าวนะครับ หรือไม่ก็ขวัญ อยู่ม.6 นะครับ โรงเรียนมอเคียวิทยาลัย
นี่ไงบอกพี่กัดด้วย
ๆบอกเขาทำไมน่ะ
เอา
เปิดวาร์ปเลยไหม เปิดวาร์ปพี่เลยไหม
เปิดไม่ได้ ไม่มีผลประตูพวก
เข้าใจคำว่าเปิดวาร์ปไหม
ไม่ได้
เปิดวาร์ปก็คือแบบ แนะนำตัว แล้วก็ให้ Facebook IG อะไรเงี้ยแต่อย่านะ
เป็นไงครับ สวยไหมครับพี่ผม
อย่า
ทุกคนครับ มาแล้วนะครับ จะไปสุ่มผลกัน
เอานมไหม
อารมณ์หนา
จะไปเอานมจะเอาไหม
เอา
ไปอาบน้ำก่อนแล้วกันไม่อาบน้ำ
สุ่มดิขอดีๆนะ เย้ได้ผลแสง
ได้ผลอะไร
แสง
เย้
กินได้
เพื่อนดีใจด้วยไหม ถามดิเพื่อนๆดีใจด้วยไหมได้ผลแสง
ผมได้ผลแสงนะคร
ผัลแสงมันดียังไง
บ ฮะ
ผลแสงมันดียังไง
บินได้ ผลโลเกียด้วย
ผลแสงก็คือมีแสงจะได้ไม่มืด
<laughs> อันนี้มุกมานะ
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
เอา
ไปละไปอาบน้ำละ
เราผมได้มาเขียนเขาได้นิดหนึ่งทุกคนครับแค่นี้นะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ ตั้งแต่เวล50ถึงเวล100นะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน